วันนี้พวกเรามารีวิวนะครับสว่านโรตารี่มีสองไซส์สองแบบนะครับให้พี่ช่างเลือกชมนะครับเราตัดสินใจตามการใช้งานของสว่านแต่ละตัวนะครับเริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้เป็นโรตารี่รุ่น สองขีดยี่สิบหก ENZO นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามระบบครับสามารถปรับซ้ายขวาได้นะฮะกำลังไฟอยู่เก้าร้อยวัตต์นะครับแล้วก็อันนี้ตัดอัตราการกระแทกมีค่าตรงนี้ให้พร้อมครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษฮะรุ่น ดี เอฟ อาร์ ครับผมสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ มีหัวต่อเสริมแถมให้นะครับหัวตัวนี้ก็สำหรับไว้จับจับพวกดอกเจาะไม้เจาะเหล็กธรรมดาได้นะครับดอกธรรมดาทั่วไปการเปลี่ยนหัวก็ง่ายฮะแค่ดึงออกก็ถอดได้ครับหรือว่าใส่เข้าครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับมีกล่องแถมให้ฮะอุปกรณ์ที่จะแถมให้ก็มีดอกนะฮะแปดสิบ สิบสองนะครับดอกโรตารี่ดอกสกัดมีแบนกับแหลมมีเหล็กวัดระยะให้นะครับตัวเครื่องครับตัวนี้เป็นสามระบบนะฮะระบบแรกก็คือเจาะธรรมดาครับผม ระบบที่สองเป็นกระแทกนะครับ ระบบที่สามเป็นสกัดนะฮะ สำหรับงานสกัดนะครับสวิตช์ตัวนี้สามารถสโลว์ได้ตามน้ำหนักมือเรานะครับผม นะครับเดี๋ยวผมทดสอบกำลังเครื่องดูนะฮะลองเจาะปูนให้ดูครับผม แรงมากเลยนะครับเดี๋ยวลองสกัดให้ดูนะครับสกัดหินครับผม สกัดแล้วปรับมาระบบตรงนี้นะครับผม ครับผม ถ้าส่วนตรงนี้ก็เป็นระบบธรรมดานะครับ ไว้ต่อหัวตัวนี้ใช้เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ อ่าส่วนต่อไปเป็นตัวที่สองของ MILLTEC นะครับ ตัวนี้จะความพิเศษของเขาก็คือจะเป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวใหญ่ครับผมมีกล่อง box set แถมให้พร้อมครับ อุปกรณ์ที่จะแถมให้ก็มีด้ามจับ ดอกสว่านโรตารี่นะฮะเบอร์แปด สิบ สิบสองดอกสกัดมีให้พร้อมนะครับ ตัวนี้สำหรับช่างที่ว่าต้องการจะเจาะเน้นความแรงนะครับผมเจาะพวกดอกเบอร์ใหญ่ฮะเบอร์สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบกว่านะฮะ แนะนำตัวนี้เลยครับผม กำลังแรงมากเลยนะครับเดี๋ยวลองทดสอบนะฮะตัวนี้เป็นสองระบบ สามารถสกัดได้กับเจาะปูนได้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอลองระบบเจาะก่อนนะครับ การใส่ดอกก็ง่ายฮะเป็นหัวโรตารี่ครับผม กดปุ๊บลงปั๊บเลยนะครับระบบเจาะนะฮะ ตัวนี้พันสองร้อยวัตต์นะครับกำลังจะแรงเหลือเฟือเลยครับผม หรือว่าจะใช้ในงานสกัดนะฮะตัวนี้ก็จะแรงกว่าโรตารี่ครับผมแรงกว่าสว่านโรตารี่ซึ่งเป็นเก้าร้อยวัตต์นะฮะถ้าใช้งานสกัด ถ้าใช้งานสกัดแนะนำตัวนี้นะครับมันจะไม่กินแรงเครื่องครับผม ผมเปลี่ยนระบบก่อนแป๊บนึงนะครับ ครับผม เรียกได้ว่ากำลังตัวนี้สุดยอดมากเลยนะครับ แรงมากเลยครับ โอเคครับ สว่านโรตารี่มีให้เลือกสองรุ่นนะครับ ทดสอบประสิทธิภาพให้ดูแต่ละตัวแล้วครับ ถ้าชอบตัวไหนสนใจตัวไหนก็สั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ